สวัสดีครับพี่น้องมาโอ้ยมื้อนี้อากาศแจ่มใสพี่น้องโล่งอากาศเย็นสบายนะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้บ่เป็นการเสียเวลาได้บ่าวเกมที่ชักชวนพี่น้องนะครับมาจับจองรถมือสองนะพี่น้องเด้อ รถมือสองที่มาเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ล็อตนี้พี่น้องเมืองอะไรครับ สองฝั่งทางมันจอดเลี้ยงแถวไว้ไล่ซ้ายงามพี่น้องสภาพ มีเกียรติเอไหมครับ 1A 2A 3A พี่น้องปี61 62พี่น้องเด้อส่วนมากรถปี61 62เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับรถมือสองครับสภาพโอ้ย อันนี้คือสภาพเดิมๆพี่น้องเพิ่นล่างไว้ซื้อครับสภาพเดิมๆล่างไว้ซื้อได้พี่น้องเด้อ40แรง50แรงเนาะผสมผสานไปพี่น้องอันนี้บ่ครับพี่น้อง40แรงครับ เพิ่นล้างน้ำมือซื้อพี่น้องนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับนี่นะครับเพิ่นเอามาก็มาล้างน้ำไว้ซื้อทำความสะอาดว่าไง <laughs> อันนี้50แรงพี่น้องนี่สภาพเดิมๆพี่น้องงามงามงาม สภาพนี่เกือบว่ารถไหม้ก็ว่าได้โอ้คันนี้แฮงงามครับพี่น้องยางนี่ดีอยู่ ยางกระทะงามพี่น้องรถคันนี้น่าสิบ่ถึงพันชั่วโมงหรอกพี่น้องผมมองตามสภาพครับ นะครับรถคันนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อนะครับอันนี้เป็น40แรงพี่น้องเนาะ40แรงอันนี้ก็เป็น50แรงโอ้ตัวนี้มีทอผู้ใดมักทอแต่งมีพร้อมครับ มันแต่งไว้ให้ยางงามเจ้าของเก่าลงทุนให้บักยางคักได้พี่น้อง <laughs> อันนี้50แรงเลยพี่น้องเด้อมาเมืองเอาพี่น้องบาทนี่รถมือสองเอาอวยเมืองรถเมืองสภาพตาดังเพิ่นเมืองน้ำ นะครับโอ้รถมาหลายพี่น้องรถหลายรถหลาย นะครับต้องบอกว่าตบมือนะครับทักชวนพี่น้อง นะครับมาแล้วพี่น้องเด้อขันพี่น้องว่าโอ้อยู่ไกลแม่บ่าวเกมมาบ่ได้นะครับโทรปรึกษาได้ครับพี่น้องเด้อโทรหาบ่าวเกมก็ได้เดี๋ยวแอดมินเพิ่นจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเนาะหน้าเพจเพิ่นเนาะครับเนาะหรือว่า061024464พี่น้องแล้วก็เบอร์คำเบอร์คุณเบอร์ คูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับเดี๋ยวผมก็สิให้นะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮา ชมตัวนะพี่น้องนะครับ ชมรถกันพี่น้องว่าเขามาหลายปันไดนะพี่น้องเนาะสภาพดีๆสภาพงามครับฟอนกาดไม่เยี่ยมพี่น้องบ่มีห้อยส้นห้อยหยังเลยพี่น้องเนาะเจ้าของเก่าเป็นรักษาดีดีครับเพิ่นเอา รถนี่มีแต่รถงามๆครับเพิ่นเอามามีแต่รถงามๆมาให้พี่ให้น้องไว้ถ้าลงให้ลงหน้าพี่น้องเด้อทุนบ่หลายพี่น้องเนาะบ่อยากส่งงวดแพงครับมารถมือสองพี่น้อง นี่นะครับเด้อนี่ครับ ส้มบอกพี่น้องโอ้สองแถวจอดได้ใส่ด้านหน้าเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเข้าล่างอยู่มีอยู่ครับแต่ว่าอันนี้คือ นายสร้างเพิ่นตรวจเช็คสภาพนะครับเนาะ ทำความสะอาดให้ครับบ่ได้เฮ็ดเครื่องบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องให้พี่น้องมาเมืองเอานะครับมาเมืองเอาแล้วก็ให้โอ้ยางเขานี่แห้งงามครับพี่น้อง โอ้สี่ครับแรง40แรงคันนี้ไม่ไหมเลยพี่น้อง นะครับชั่วโมงกับบ่หลายพี่น้องโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับประมาณ1,000ชั่วโมงพี่น้องนะ มองนะครับนี่บ่มีห้อยส้นบ่มีห้อยหยังเลย สภาพปานนั่งฟ้าที่อันราคาเบาปานบงนุงพี่น้องนี่ งามคักงามคักคันนี้ว่ารถใหม่พี่น้องนี่เดี๋ยวเพิ่งสองนะครับนี่ มึงแบตเตอรี่เพิ่นยังพันได้เปลี่ยนเลยพี่น้องแต่เพิ่นซื้อไปเนี่ยเจ้าของเดิมเพิ่นเนาะครับเนาะ มึงใบมีดดันดินนาพี่น้อง โอ้สภาพรถบ้านมันรถใหม่พี่น้องจอดนี่งามงามงาม เอาครับบาทที่นี่ ด้านเพิ่นก็มีได้พี่น้องเด้ออวยไปจักหน่อยเพิ่นกำลังเอาเข่าล่างอยู่ก็มีครับพี่หลายอยู่ครับเด้อ นะครับหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ นะครับ ด้านนี้ก็มีนะพี่น้องเนาะ36มีอยู่ด้วยพี่น้องคันหนึ่งครับนี่36แรงพี่น้อง32ครับ32ครับ คันนี้32พี่น้องโทษที่32 50 40รถขุดก็มีพี่น้อง นี่พี่น้องรถขุดรถขุดรถขุดแม่โคราคาบ่แพงโทรมาสอบถามกันครับนี่ครับนี่รถขุดแบบเดียวแอร์แล้วพี่น้องเด้อ สำหรับงาน ผู้รับเหมาพี่น้องนะครับบ่ได้ใส่ง่ายจนเกินไปเนาะเฮ็ดคล้องเฮ็ดอย่างเล็กน้อยเข้าไปโอ้งามงามคันนี้งามนะครับ พี่น้องคันนี้ก็กำลังเพิ่นฮดกำลังสิล่างพี่น้องนี่เพิ่นสิล่างมื้อนี้แหละครับคันนี้ครับนะผมขาดเมืองอยู่นี่บ่ได้ล่างครับนี่สภาพเดิมอยู่เพิ่นน่าสิล่างมื้อนี้เอาครับพี่น้องว่าเป็นการเสียเวลาบาทนี่ชักชวนพี่น้องมาเอาแล้วครับได้รถแทรกเตอร์50แรง40แรงเนาะรถขุดนะพี่น้องเนาะ สภาพเกรดเอพี่น้องสภาพปานนั่งฟ้าราคาเบาปันบนุนที่คูโบต้าบ้านดุงพี่น้องเด้อฝากกันด้วยครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม